ท่านผู้ฟังครับ บางครั้งคุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางคนใช้จิตวิทยาหรือแรงกดดันเพื่อควบคุมคุณหรือไม่ วันนี้ผมจะมาเปิดโลกทัศน์ให้ทุกคนได้รู้จักกับกลโกงทางจิตวิทยาที่คนมักใช้กันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน โรงเรียน หรือแม้แต่กับเพื่อนฝูง บางทีเราก็อาจจะเคยโดนปั่นหัวโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงดี ตามมาฟังกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งรู้ทันกลโกงทางจิตวิทยา ทุกคนเคยรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ทำตามใจใครสักคนไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย หรือแม้แต่คนในครอบครัว บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนถูกบีบบังคับให้ทำอะไรที่เราไม่อยากทำ ซึ่งนั่นอาจเป็นเพราะมีคนใช้กลโกงทางจิตวิทยามาเล่นกับเรานั่นเองครับ แล้วกลโกงทางจิตวิทยาเหล่านั้นคืออะไร มันก็คือเทคนิคที่คนบางคนใช้เพื่อให้เราทำตามที่เขาต้องการ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกหลอกใช้ ตัวอย่างเช่น การข่มขู่ บังคับ หรือพูดจาเอาใจ ซึ่งวิธีเหล่านี้มักจะเล่นกับอารมณ์ของเรา เช่น ทำให้เรารู้สึกผิด กลัว หรืออยากเป็นที่ยอมรับ ลองนึกภาพสถานการณ์นี้ดูนะครับ สมมติว่าเพื่อนสนิทมาชวนเราไปเที่ยวที่หนึ่ง แต่เราไม่อยากไปจริงๆ เพราะมีธุระสำคัญ แต่เพื่อนก็พูดว่า ถ้าแกไม่ไปกับฉัน แล้วเราจะไม่เป็นเพื่อนกันอีกนะ อันนี้แหละครับ คือตัวอย่างของการข่มขู่ทางอารมณ์ เพื่อบีบบังคับให้เราต้องยอมทำตามใจเขา ข้อที่สอง ตั้งสติก่อนตัดสินใจ ก่อนตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ลองหยุดคิดสักนิดนะครับ อย่าเพิ่งรีบตอบตกลงไปทันที ให้ถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วฉันต้องการทำสิ่งนี้หรือเปล่า หรือมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ฉันรู้สึกอยากจะทำตามเขา การตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น การให้เวลากับตัวเองในการคิดวิเคราะห์เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะบางครั้งเราอาจถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์ความรู้สึก เช่น ความกลัวที่จะขัดใจคนอื่น หรือความอยากเป็นที่ยอมรับ ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ ดังนั้นการให้เวลาตัวเองได้คิดทบทวนอย่างรอบคอบ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง ข้อที่สาม เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเราทุกคนที่จะปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ต้องการหรือไม่สะดวกใจ การกล้าพูดว่าไม่นั้นแสดงให้เห็นว่าเรามีความมั่นใจในตัวเอง และเคารพในความรู้สึกของตัวเอง การปฏิเสธที่ดีไม่ใช่แค่การพูดคำว่าไม่ออกมา แต่ควรเป็นการปฏิเสธที่สุภาพและมีเหตุผล เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตอบไปว่าไม่อยากไป เราอาจจะลองพูดว่า ขอโทษนะที่ต้องปฏิเสธ แต่ช่วงนี้ฉันงานยุ่งมากจริงๆ หรือขอบคุณสำหรับคำชวนนะ แต่ฉันคงต้องขอโอกาสคิดดูก่อน เหตุผลที่เราควรเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ก็เพราะว่าการปฏิเสธอย่างเหมาะสมจะช่วยให้เรา หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง การปฏิเสธอย่างสุภาพจะช่วยลดความขัดแย้งและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ลดความรู้สึกผิด เมื่อเราปฏิเสธอย่างมั่นใจ เราจะไม่รู้สึกผิดหรือรู้สึกว่าเป็นการทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น มีเวลาให้กับตัวเอง การปฏิเสธจะช่วยให้เรามีเวลาทำในสิ่งที่เราต้องการและสำคัญจริงๆ สร้างภาพลักษณ์ที่ดี การเป็นคนกล้าพูดและกล้าปฏิเสธ จะทำให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ข้อที่ สี่ สร้างป้อมปราการทางใจ ชีวิตเปรียบเสมือนการเดินทาง การมีป้อมปราการทางใจที่แข็งแกร่งจะช่วยให้เราเดินทางได้อย่างมั่นคง การมีเพื่อนที่ดี สุขภาพจิตที่ดี และความมั่นใจในตัวเองจะช่วยสร้างสมดุลให้กับชีวิต ลองหาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบ ออกกำลังกาย หรือพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจดูนะครับ เพื่อให้เรามีพลังกาย พลังใจและจิตใจ ที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ครับ ข้อที่ ห้า เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยา เปรียบเสมือนการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด เพราะจะช่วยให้เราเข้าใจทั้งตัวเราและผู้อื่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นอกจากจะช่วยให้เราป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกใช้แล้ว ยังช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และพัฒนาตนเองให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง การถูกหลอกใช้ทางจิตวิทยา เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เราสามารถป้องกันตัวเองได้ เพียงแค่เราตั้งสติรู้จักตัวเองและกล้าที่จะพูดออกมาตามสิ่งที่ตัวเราต้องการจริงๆครับ